ผัก สาม ชนิดต่อสู้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผัก สาม ชนิดต่อไปนี้นะครับ มีคุณสมบัติทำให้การอักเสบจากฝุ่นเนี่ยมันน้อยลงได้ครับ ใครดูแล้วมีผักอย่างอื่นที่กินแล้วเนี่ยดีผลกระทบจากฝุ่นน้อยลง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ผักแรกของวันนี้เลยก็คือบรอกโคลีครับ บรอกโคลีเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าซัลโฟลาเฟน ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปทำให้เอนไซม์ในร่างกายทำการกำจัดสารพิษได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะสารพิษจากมลภาวะทางอากาศ ลองเอาไปนึ่งหรือว่าทานสดกับสลัดดูนะครับ ผักต่อมานะครับก็คือกระเทียมครับผม กระเทียมเนี่ยจะมีสารต่อสู้อนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบน้อยลง กำจัดสารพิษจากมลภาวะและฝุ่น กระเทียมเนี่ยเอาไปปรุงอาหารหรือว่าทานสดก็ได้ครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานเยอะเกินไปนะ ข้อที่สามครับ ผักใบเขียว ผักใบเขียวเนี่ยมันคือสุดยอดผักเลยนะครับ มีสารที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งสามารถกำจัดสารพิษในเลือด แล้วก็ตับที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราได้ เอาไปผัดหรือว่าทำอย่างอื่น แล้วแต่สะดวกเลย นอกเหนือจากการกินผักแล้วเนี่ย การดื่มน้ำเยอะๆ ก็ช่วยลดผลกระทบจากฝุ่นได้เช่นเดียวกันครับ